啊，清明今年无去福通个拜，无去山顶个拜就对，这去倒来个拜，拜清明，问甲倒来拜好么？当西洋时就古早就去山顶个拜，但旧年来因为这个感冒病啊，泰伊英文叫做 COVID 十九，十九这叫做十九，佢个年年纪，实实在在这个病啊，人叫做武汉病，武汉的感冒病，后来换做红毛叫叫做 COVID 十九，那故此有这 COVID 十九，福通伊搭伊个福通福通个声啊，但毋好去拜，故此就倒来拜啊，两年来了，但是旧年无拜，今年倒来拜就对，这是就生吼啊，就爱拜清明啊啊，拜问间，拜就是到明早时，莫过头十二点就是定，那拜放半拜好啊，免问无成工，莫到莫过头十二点了，因为人过头十二点就拜人叫做好兄弟，人拜公祖就是明早时拜，那这就是就这点。
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าถึงตำนานคำว่าเชงเม้งครับ เพราะว่าเชงเม้งจริงๆแล้วต้องเป็นวันที่สี่เมษา บางปีก็เป็นวันที่ห้าเมษาแล้วครับ ทำไมถึงคำใช้คำว่าเชงเม้ง เชง ภาษาจีนก็คือแปลตรงๆเลยสะอาดล้างสิ่งของให้สะอาดแปลว่าเชงโอ้ยเชงอ่ะถอยด้วยโอ้ยเชง这个就是清清นะแปะแปะเชงเชงเม้ง是明白นะ故此เลย叫做เชงเม้งนะแปลตรงๆแปลแปลเป็นไทยก็คือสะอาดหมดจดนะสะอาดเรียบร้อยนะใช้คำว่าเชงเม้งอ่าทำไมถึงใช้คำนี้ล่ะครับนี่แหละครับมีตำราเล่ากันมาว่าอ่าสมัยก่อนนะฮะก็มีกันมีแคว้นก็คือเหมือนไทยอ่ะเป็นเขตเขตเขตอีสานเขตใต้เขตเหนือเขตอะไรอย่างนี้ก็คือแปลคำว่าอ่ารวมความแล้วแปลว่าแคว้นก็คือมีการรบกันอยู่เรื่อยนะครับครับก็เลยเรียกใช้คำว่าใช้คำนี้แหละครับเพราะว่าเป็นสงครามเวลาสงครามนะฮะ รบกันทีหนึ่งเป็นสิบปีนะเพราะว่าแต่ละท้องที่การรบกันไม่เหมือนสมัยนี้ ใช้เคมีใช้สารใช้ปืนสมัยก่อนไม่มีเลยครับ ใช้มีดใช้ดาบแล้วก็ต้องไปฝึกไปซ้อมกว่าจะรบกันได้ชนะกว่าจะยึดพื้นที่กันได้บางทีเป็นสิบสิบปีก็มีเรื่องเล่ากันว่ามีทายาทของ เกาจู่ฮั่นเกาจู่พวกเราอย่างนี้ พอผมพูดผิดไปนะการบรรยายอาจจะผิดไปนิดหน่อยคำว่าพวกเรานี่ถือว่าผิดก็คือเขตที่เราอยู่นี่แหละครับที่อยู่ก็คือชาวฮั่น ก็เป็นชาวฮั่นก็นี่แหละครับลูกหลานของชาวฮั่นว่ากันอย่างนั้นเถอะก็ไปรบกันในสมัยก่อนก็ไปรบกันเอ่อเมื่อเมื่อรบกันเสร็จนานแล้ว ก็จะกลับมาไหว้บรรพบุรุษก็หาที่หลุมฝังศพหาไม่เจอเพราะว่า ฝังตามภูเขานะฮะคุณก็เคยไปประเทศจีนนะฝังกันบนเขาฝังกันที่สูงสูงก็เลือกชัยภูมิที่ดีทำไมถึงเขาเรียกว่าห่วงจุ้ยห่วงก็คือลม จุ้ยก็คือน้ำต้องกันให้มีทั้งลมทั้งน้ำที่พัดผ่านได้ดี อากาศได้ดี คิดกันว่าเมื่อตายไปแล้วก็อยู่ที่ <laughs> ดีๆนั่นแหละครับอยู่ที่มีอากาศดีๆนะก็คือไปฝัง ส่วนใหญ่แล้ว เจ้าตัวไปเลือกมาก่อนแล้วไปดูชัยภูมิแล้วว่าเป็นอากาศที่ดีเขาเลยเรียกว่าห่วงจุ้ยนะครับคำมาของว่าห่วงจุ้ยก็คือมาเป็นคำนี้แหละครับก็จะเล่าเรื่องต่อว่าทำไม กษัตริย์ สมัยก่อนกษัตริย์ต้องรบเป็นนะฮะ เป็นลูกหลานเป็นลูกฮ่องเต้แม้แต่ลูกฮ่องเต้ก็ต้องไปออกรบนะครับไม่ใช่ว่าอยู่บ้านอย่างเดียวต้องไปออกรบต้องไปฝึกการรบก็รบหลายปีครับ เรียกว่า ฮั่นเราเนี่ยก็ไปรบรบเป็นลูกหลาน อดอยากมากเลยครับสมัยก่อนการอดอยากก็คืออดอยากมาตลอด อ่า หมายถึงว่าที่พาไปหมายถึงว่าลูกน้องเอาว่าไงดีกว่าลูกน้องของของของกษัตริย์เนี่ย ไป กษัตริย์นี่โอ้โห ลำบากมากการออกรบก็ลำบากเพราะฉะนั้นต้องตัดเอาน่องขาของตัวเองอะ มา ให้ลูกฮ่องเต้กินเพื่อประทังชีวิต ก็แอบ ไม่กล้าถามว่าเนื้อมาจากไหนว่ามาจากเนื้ออะไรอย่างเงี้ยไปหาไปล่ามันได้จริงๆแล้วเป็นเนื้อน่องของตัวเองเอามาให้กษัตริย์กินลูกกษัตริย์นะครับเอามาให้กินประทังชีวิตพอตอนหลังก็ชนะแล้ว ก็กลับมาก็เป็นกษัตริย์ก็เรียกว่า ฮั่น อ่าเป็นชาวฮั่นเหมือนกัน ก็ฮั่นเกาจู่หมายถึงฮั่นเกาจู่นี่ตายไปแล้วตายไปนานแล้วฝังไปนานแล้ว ก็เป็นห้องก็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 เป็น ยังสมัยนั้นอาจจะเรียกว่าตั้งตัวเองเป็นใหญ่ตั้งตัวเองเป็นฮ่องเต้ว่ากันอย่างนั้นเถอะก็ฝังฝังแล้วลูกของฮ่องเต้กลับมาก็เป็นฮ่องเต้ก็จะไปไหว้บรรพบุรุษพอนานหลายสิบปีสมัยก่อน วิวัฒนาการก็ ไม่ค่อยเหมือนกันเพราะว่าการที่ใช้ดินใช้อะไรใช้สีใช้อะไรก็เปลี่ยนไปก็หา หาหลุมฝังศพไม่จบว่าอย่างนี้หาสุสานไม่เจอก็เลยอธิษฐานอยู่บนภูเขาหมายถึงว่าฮ่องเต้นะฮะอธิษฐานว่าเอากระดาษโรยไปและกระดาษถ้าปลิวไปหล่นสุสานที่ไหนที่นั่นน่ะต้องเป็นใช่ต้องต้องนึกว่าใช่แล้วกันอ่ะก็คือยังไม่รู้แน่ชัดก็เอากระดาษโรยขึ้นไปสูงๆนั่นแหละครับกระดาษก็ปลิวไปพอดีบังเอิญไปหล่น หล่นที่สุสานนะหล่นที่หลุมฝังศพอ่ะกษัตริย์ก็เดินไปไปถึงอ้าว นี่เป็น ฮั่นเกาจูนี่ครับ ก็เลยเอ้ยมันสกปรกมันก็จัดการให้ลูกน้องช่วยกันล้างช่วยกันถูช่วยกันเช็ดว่าอย่างนั้นเถอะหลุมมันก็โอ้พอนานหลายสิบปีนานเป็นสิบปีหลุมก็ ลึกลงไปหมายถึงว่าดินก็หายไปว่ากันอย่างนั้นเถอะบางที่ มีพวกเสือมีพวกอะไรไปคุ้ยก็เป็นหลุมเป็นบ่อเพราะฉะนั้นก็เอาดินไปถมเอาหญ้าไปปลูกไปล้างไปเช็ดไปถูเขาก็เลยเรียกว่าเชงเมงล้างให้ทำความสะอาดใช้คำนี้ใช้คำว่าเชงเมงก็คือทำความสะอาดนั่นแหละครับ ก็เรียกว่าเชงเมง ตั้งแต่บัดนั้นมา จนถึงบัดนี้ก็มีใช้กระดาษโรย ภาษาจีนเรียกว่ากุ้ยจั่ว นะฮะกุ้ยจั่วก็คือเอากระดาษไปวางไปโรยว่ากันอย่างนั้นเถอะนะเดี๋ยวผมจะเล่าต่อให้ฟังนะครับ ครับ ตำนาน ประวัติ เชงเม้งก็แค่นี้หมายถึงว่าที่ผมเล่าไปแล้วล่ะฮะ ผมอาจจะเล่าผิดก็ได้ ก็ผิดพลาดก็ ก็เล่าสู่กันฟังผมรู้มาแค่นี้บางคนยังมีถามผมอีกว่าไหว้แล้วรวยไหมผมบอกไม่รวยแล้วครับ แม้แต่พระของไทยไหว้วันหนึ่งต้องสามครั้งพระบอกผมว่าไหว้แล้วไม่รวยเพื่อให้อยู่ได้แค่นั้นเองเป็นการรู้กันไว้ว่า นั่งโอยเกียเห่า เกียสูง就โอยเกียเห่าหนังนั่งตัวเกียเห่าหนังไอ้แปะบ่เจ็กสี่เจ็ดแสนจุดเดียวนะนะไหว้เพื่อเป็นที่ระลึก ก็เหมือนกับของไทยเราเห็นไหมไทยเราพระก็สวดมนต์สวดเช้าสวดเย็นสวดกลางวันสวดแล้วไม่รวยแหละครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้นอกจากว่าเป็นพุทธพาณิชย์อ่าพูดง่ายๆว่าก็ขายพระพระองค์นึงทำมาเท่าไหร่ขายเป็นล้านล้านขายเป็นหมื่นหมื่นขายเป็นแสนอะไรอย่างนี้มันก็มีโอกาสที่จะรวยแต่ถ้าไหว้อย่างเดียวไม่รวยต้องค้าขายเก็บหอมรอมริบนะนางโอยลัก โอยเคี้ยวซิบ 咱叫做小步从俭啊，大步摇天啊，咱就做工课啊，才会发财ครับ ครับปีนี้เราก็เช็งเม้งจะไหว้ที่บ้านต่อหลายก็ป่ายเอียวห่อจิกเนียวนะต่อหลายป่ายจะจิกเนียวเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องโควิดไปไหว้ที่นู่นไม่ได้นะฮะเพราะว่าอยู่ที่นครปฐมปีนี้เขาประกาศว่าห้ามไปไหว้ก็เลยไม่ได้ไปไหว้ก็ตกลงจะไหว้ที่บ้านว่าอย่างนั้นเถอะต่อหลายก็ไปจิกเนียวแล้วถามว่าต้องไหว้ตอนไหนก็ไหว้ช่วงเช้าแหละครับแบบเดียวกันห้ามเกินเที่ยงครับก็มีของง่ายๆแค่นี้ อ่าเชงเม้ง เชงเม้งจุด อ่าเชงจะ是清白，所以清气啊，明是又是所有清气清气，这这个做气又对，这个做打打做这个做，之后我就讲过去了。但啊，咱登山有一个清明，但是变做大力的时候，变做江山就无清明。但是要是有想到爸母爸娘，但是无去过做无人去就在拜着，这个人在房有来拜，那啊，人问他拜了会补，无拜了袂补，这是一个纪念啊，拜做纪念，啊，咱拜咱个公祖，拜拜咱个爸母啊，呃，叫做风水，风佮水，这个免过说，这过过来就呃到尾死就死使个腿，腿到风头来有风无？咁么啊，风会好，有水有风啊，这是徛了啊会好，这是一种家己个想。但一滴二行三风水，这是人个平衡，这上重要。做会好，到时就会发财，会勤俭，会乐就会发财。这故事就说点啊，这这是爱到来拜，今年到来拜了。